สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียนเชิญเลยครับมาเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าจะนั่งได้เหรอครับ
ข้างหน้าข้างหน้า
นั่งเลยนะ
เดี๋ยวขอคุยสักเล็กน้อยก่อน
อ๋อได้ครับ
ครับ
วันนี้อยากให้ใกล้ชิดกับแฟนๆนิดนึงก่อนนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ให้ให้นั่งให้แบบเต็มที่กับความสุขวันนี้แน่นอนนะครับ
ใกล้ชิดกับแฟนๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้ได้ไหมครับ
เออ
อันนี้ชิดไป
เกรงใจจังเลยนะ
อันนี้ชิดไป
เพราะมุมกล้องวันนี้กำลังดีเดี๋ยวยังไงวันนี้เรามีการใกล้ชิดกันด้วย
อันนั้น อันนั้น อันนั้นใกล้ชิดแฟนๆแล้วถ้าใกล้ชิดแฟนเหรอ
อ่า
เฮ้ย ไม่ เมื่อ
เริ่มเขินแล้วนะ
เมื่อกี้ทันพอดีครับ
โอ้ยสีลิปสวยมากวันนี้
เออคุยไปก่อนเลยครับเดี๋ยวพี่รุ่นสาวพี่รุ่นสาวรอแล้วกันนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นโชว์พี่มินนี่ฮะ
อ่าฮะ
ครับ
เต็มสิบไม่หัก
อ่าฮะ
อย่างเดียวที่จะหักถ้าผมไปเต้นคือหลังฮะ
อ่าคือเป็นโชว์พิเศษเลยวันนี้ปกติแล้วเนี่ยต้าอู่ชอบร้องเพลงอยู่แล้ววันนี้จริงอยากร้องเพลงไหม
เออ
อะไรนะครับ
วันนี้อยากร้องเพลงไหม
อยากร้องครับ แต่ผมเชื่อว่าเราจะได้ร้องในอีเวนต์ถัดไปแน่นอน
เออ
อ่ะเรื่องวันนี้จริงๆเรามีแบบโอ้โหกิจกรรมต่างๆในช่วงนี้เยอะมากหนึ่งในความพิเศษวันนี้ต้องถามก่อนความรู้สึกที่เห็นแฟนคลับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับต้าอู่แล้วก็โรสความรู้สึกก่อน
ครับ
น่ารักที่สุดเลย
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับ
อ่าฮะ อ่า
สวัสดีทุกคนแฟนๆทุกคนนะครับ
นี่เขามารอตั้งแต่แบบเซ็นทรัลลาดพร้าวยังไม่เปิดเลยอ่ะ
จริง
นะฮะวันนี้เต็มที่มากๆแล้ววันนี้ได้ข่าวว่าสองคนเนี่ยเขาเลือกสีลิปมา
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ให้แฟนคลับดูก่อนปากโอเคไหมวันนี้ เดี๋ยวสีลิปมันจะสวยมันจะชัดมันต้องทำทำปากนูนใช่ไหมให้หน้าอบรถทำงี้อ่าชัดไหมเราไม่ต้องทำตาม
ไม่มันต้องอันนี้ด้วยพี่อู๋ต้องอย่างนี้
เราอยู่เฉยๆ อ่า
เขาเรียกเรียกหน้าอย่างนี้ว่า
หน้าอะไรครับ
หมูเด้ง
เออดูน่ารักเนาะ
ครับ
ดูสิแต่วันนี้รู้สึกว่าสีมันจืดไปเนาะจืดไปไหมเริ่มเริ่มจืดแล้วใช่ไหมอ่ะวันนี้ได้ข่าวว่าสองท่านเลือกเลือกสีไว้แล้วใช่ไหมเป็นสีอะไรบ้างครับ
อ๋อ ครับ
เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผิดสี
เดี๋ยวนี่มันคนละสีนี่มันออกเป็นสี
ผิดสี
อันอันนั้นสวยนะครับ
ม่วงนะ
สวย
เมื่อกี้เมื่อกี้เอารถทาให้พี่ลินดาไปแล้ว
เออ
อ๋อเป็นหนึ่งในสามสิบเก้าเจ็ดสี
อ่า ถ้าใครอยากดูซูมซูมดูพี่ลินดาได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ต้าอู่วันนี้ต้าอู่เลือกสีอะไรมาครับสีลิปวันนี้
แต่วันนี้นะครับผมเลือกให้น้องรถมาทายผมเป็น Move to the Max ครับ
อ่า
อ่า
Move it to the max นะครับอ่ะเพิ่มเพิ่มความแบบแมทนิดนึงนิดนึงเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนต้องหันหน้าตรงนิดนึงครับหันหน้าตรงอ่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คปากนิดนึงทำอย่างเงี้ยมองหน้าเอาตัวแล้วทำอย่างเงี้ย
น่ารัก
อ่าปากอิ่มขึ้นมาทันทีเลยนะครับอ่ะสำหรับสีตัวอ่าตัวเมา It to the Max ก็เป็นสีออกเป็นแบบนิ้วชาไทย
ครับ
มันมีความแบบใช้มีความชิคๆนะครับส่วนออฟโรดวันนี้เลือกสีอะไรครับ
Move to the Max.
ครับของผมนะครับต้องเป็นความ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ดีๆนะครับ
ต้องหวานหวานอยู่แล้ว